สวัสดีตอนเช้าจากวิมานไม้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชม กวักโพธิ์ทองนะคะ ตอนนี้จะเป็นกวักโพธิ์ทองที่สั่งหัวมานะคะ ปลูกลงกระถางจริงๆปลูกลงกระถางแต่ว่าปลูกไม่ทันนะคะ ก็เลยเอามาลงแปลงนี้นะคะ อันนี้ใช่ทั้งหมดเลย แต่ตัวนู้นเขียวๆนี่จะเป็นกวักโพเงิน ส่วนนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้ง มีอยู่สามชนิดนะคะ ปลูกรวมกัน จะเห็นว่าพอเราเอาลงดิน เขาเตี้ยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กลางแจ้งเนาะ อันนี้อยู่ใต้ร่มไม้ ร่มไม้ก็โปร่งนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวใบไม้มันทิ้งใบนะคะ ก็เลยเตี้ยออกมาเตี้ยหมดเลย ในขณะที่ปลูกไว้ในกระถางเขาค่อนข้างจะยืดสูงนะคะ เพราะว่าแสงมันน้อยเนาะ ปลูกในร่ม แต่พวกนี้ปลูกกลางแจ้ง แสงเยอะก็เลยออกจากต้นเตี้ยๆ แต่ว่าข้อดีของการอยู่กลางแจ้งก็คือสีเขาเข้มตั้งแต่เขาออกมาเลยค่ะ ในขณะที่ถ้าเราปลูกในกระถางในร่มนะคะ สีตรงนี้จะจางๆ ออกชมพูจางๆนะคะ แล้วก็กิ่งเขาจะสูงยาวนะ ตัวนี้กิ่งเตี้ย แต่ว่าสีสด นี่ ตัวนี้กวักโพเงิน ปลูกรวมกันนะคะ อันนี้มันหวานญี่ปุ่นไม่เกี่ยว ส่วนอีกแปลง อีกแปลงหนึ่งจะเป็นช้างเผือกใบบัวกับลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ปลูกปนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนี่ ออกมาสีเข้มๆอย่างนี้ ตัวนี้เป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ สีหวาน ใบจะค่อนข้างจะป้อมกว่านะคะ ตัวนี้จะใบ ใบจะยาวกว่า นี่ก็ลูกไม้ป่าก้านดำ ช้างเผือกใบบัวนะคะ มองไกลๆเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้โดดเด่นสะดุดตามาก เพราะว่าเขาก็อยู่กลางแจ้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นเตี้ย เพราะว่าแดดมันจัดเนาะ สีเข้มนะคะ มองไกลๆเนี่ยสวยมากเลย สีเข้ม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะ อันนั้นยิ่งสวย ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ สวยมากดูสิ เขากัดสีเข้มมากเลยกระดูกเขาเข้ม แต่ว่าใบเหมือนกับจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แค่เหมือนกับแกรนนิดนึง ตัวจิ๋วๆนี่ก็เป็นลูกไม้ป่านะนี่ มันเป็นทั้งหัวแล้วก็เศษหัวนะคะ ก็คือแบบเอาไปลงกระถางแล้วมันจะมีแบบหัวมันหลุดนะคะ หัวมันหลุดหัวมันหล่นออกมาจากแบบที่เราดึงเนาะ เขาเรียกอะไรล่ะ ร่วงนะคะ ร่วงออกมาจากหัวเยอะๆที่เราสั่งมานะคะ ก็เลยเอามาลงเนี่ยหมดเลย มันก็เลยจะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ กระจายกันเต็มไปหมด ส่วนทวนทางนั้นจะเป็นหัวของเจ้ากรุงไกซือ ฝังไว้เหมือนกัน เจ้ากรุงไกซือ ส่วนแปลงนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์เอามาพร้อมกันมันก็จะปนๆกันหน่อยนะคะ หลังๆนี่เริ่มงงแล้ว ไม่รู้อันไหนเป็นไกเซอร์อันไหนเป็นเดนมาร์กนะคะ นี่ตาทีๆนี่อาจจะเป็นเดนมาร์กก็ได้ แต่มันก็ปนกันนะคะ เอามาจากสวนใหญ่นะคะ จิ้มมาเป็นต้นลูกนะคะ มีหัวทุกต้นนะ แบบนี้มีหัวทุกต้น เคยถอนขายด้วย แต่ว่าอันนี้สภาพยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ อันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่ง ส่วนนี้ เป็นอิเหนานะคะ ตรงนี้จะเป็นอิเหนา อิเหนาแล้วก็ไกเซอร์ แล้วก็สาวน้อยปอบแป้งนะคะ ปลูกรวมกัน มีแดงวัว อันนี้แดงวัว ใบใหม่ อันนี้ใบเก่า แล้วมีกรุงไกเซอร์ด้วยค่ะ มีกรุงไกเซอร์ อันนี้น่าจะเป็นเดนมาร์กหรือเปล่าเนี่ย ลายทีๆอย่างนี้นะ เมื่อก่อนลายแบบนี้ตีเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์หมดนะคะ แต่หลังๆก็พอจะแยกออกอยู่ว่าอันไหนเป็นไกเซอร์ อันไหนเป็นเดนมาร์กนะคะ แต่บางอันก็แยกไม่ค่อยออกนะ ต้องรอตอนมันกัดสี ตอนมันโตเต็มที่ มุมนั้นเป็นนกกระทา นกกระทาก็สวย อยู่รวมกันแล้วสวยมากๆ ใบใหญ่นะคะ นกกระทาใบใหญ่ พอได้ลงดินแล้วเขาใบใหญ่มาก เขามีทั้งแบบสีขาวแล้วก็สีชมพู ตัวนี้จะเป็นนกกระทาสีชมพูนะคะ ลายจุดก็จะเป็นสีชมพู ส่วนนี้เป็นนกกระทาสีขาว ส่วนนี้ผีเสื้อโดนหนอนกัด ผีเสื้อชมพูนะคะ ผีเสื้อชมพู ผีเสื้อชมพู ตอนนี้มีฮกหลงอยู่ต้นหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นไกเซอร์ ไกเซอร์หรือเดนมาร์กก็ไม่รู้ ติ่ง ลูกไม้ป่าก้านดำมาตัวหนึ่งนะคะ